สวัสดีคนดูทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ อยู่กับไอ้รถอีแตนอีกแล้วนะ
กินขนมอยู่ครับ
เก็บกินด้วยดีกว่า แต่มารีแอค เฮลเดี๋ยวก็โดนตบ มา react เพลง โกโกวาอะไรแล้วนะ
นี่ดาว
ไปดูกันเลยครับ คลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีสาระ ห้ามขำกินน้ำแป๊บ <laughs> ผมจะขำกับไอ้ติ้วข้างหลังนี่แหละ
มาแล้วลูกชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ใช่ไหม พร้อมหรือยังวัยรุ่นโกโกวา
ยังไม่ได้เริ่มคลิปก็จะตายแล้ว
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้
กำลังทำ
โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา ลูกน้อยร้องว้าว ลูกสาวร้องเย่ชุดโกโกวาทำไมโคตรเท่พอไปเอามาจากที่ไหน ลูกน้อยดันถามเพราะความสงสัย คือพอไม่ได้ไปเอามาจากที่วัดหรือว่าที่อื่นที่ไกล แต่พอไปซื้อมาจากโลตัสนั่นไง ใส่เลยกำลังฮิตรับรองไม่เชย
ผมอยากรู้อะถ้าเกิดว่าเขาแบบนี้อะเอาใหม่ มันดูกัน
มาแล้วลูกชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ใช่ไหม พร้อมหรือยังวัยรุ่นโกโกวา มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ โกโกวาที่ซื้อนี่
คลิปนี้เน้นขำนะทุกคน
โกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาที่ซื้อนี่ได้
ทนไม่ไหวว่ะ
ไอ้ดูหน้าดุดิ
หนึ่งเดี๋ยวต้องกินน้ำ
เดี๋ยวมันพุ่งใส่โทรศัพท์เสียเดี๋ยว
เย่ชุดโกโกวาทำไมโคตรเท่พอไปเอามาจากที่ไหนลูกน้อยดันทำของความสงสัยคือพอไม่ได้ไปเอามาจากที่วัดหรือว่าที่อื่นที่ไกลแต่พอไปซื้อมาจากโลตัสนั่นไงใส่เลยกำลังฮิตรับรองไม่เชยมาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาที่ซื้อนี่ได้ มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้
เขาหาเรื่องให้ iPad พังค่ะ
โกโกวาที่ซื้อนี่ได้ชุดโกโกวา
นั่นไง
ชุดโกโกวาชุดโกโกวาโกโกวา
นั่นไง
ชุดโกโกวาโกโกวาโกโกวาชุดโกโกวาชุดโกโกวาโกโกวาโกโกวาชุดโกโกวา
ไอ้ขอโทษนะทุกคน คือเขาหาเรื่องให้ iPad พังเปล่าๆนั่นนะ เป็นไง แล้วมาเจอเขา แล้วมา เอ๊ะ แม่ น้ำเขารั่วออกจากปากนะทุกคน
หายใจเข้า ลมหายใจออกดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้างดังสายน้ำช่ำเย็น ดังหน้าผา
กินดีกว่า ทำไมอะครับ เฮ้ย มาวิเอ็กกันหน่อยนะครับ
โย
ผมไม่หาเรื่องแล้ว
โกโกวาโกโกวา จึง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 
โอ้โหทำไมมีคนเยอะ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 กัน ดูเยอะจังวะ อ๋อหัวเราะอะไรอ่ะ
มาแล้วลูกชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ใช่ไหม พร้อมหรือยังวัยรุ่นโกโกวา มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาที่ซื้อนี่ดามาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาที่ซื้อนี่ดาลูกน้อยร้องว้าวลูกสาวร้องเย่ชุดโกโกวาทำไมโคตรเท่พอไปเอามาจากที่ไหนลูกน้อยดันถามเพราะความสงสัยคือพอไม่ได้ไปเอามาจากที่วัดหรือว่าที่อื่นที่ไกลแต่พอไปซื้อมาจากโลตัสนั่นไงใส่เลยกำลังฮิตรับรองไม่เชย มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาที่ซื้อนี่ดา
หาเรื่อง
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้
แล้ว
มีคนอยากหาเรื่อง
ไม่ใช่หนูจะกลืนแบบเรามาใจเก่าเรามาใจ
ไม่ออกว่ะ
ออกต่างน้ำไม้บ้า
ขออนุญาตนะขออนุญาตนะ
เรามาอย่างกว้างโอ้ฟันจงหัก
โอ้ก็ดี ขอกินหน่อยนะคำหนึ่งเดี๋ยวจะชิมให้มันมียาพิษไหม
ไม่มีมีแต่ยำเมียว เมียว
โอเคไม่มียาพิษใช้ได้
โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาที่ซื้อนี่ดาชุดโกโกวาโกโกวาชุดโกโกวาชุดโกโกวาโกโกวาชุดโกโกวาชุดโกโกวาโกโกวาโกโกวาชุดโกโกวาชุดโกโกวาโกโกวาโกโกวาชุดโกโกวา
น้ำจาก หน่อย น้อยน้อยหน่อยนะน้อยนี่หน่อย
โกโกวาที่ซื้อนี่ดา ยกโทษให้พ่อได้ไหมลูกเดี๋ยวพ่อจะซื้อชุดโกโกวาโกซื้อที่ไม่ซื้อนี่ดาให้นะลูก
ได้ค่ะ แต่คุณพ่อต้องซื้อชุดโกโกวาโกซึคิเมสึนิดาให้หนูนะคะ
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาที่ซื้อนี่ดามาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาที่ซื้อนี่
ดูนี่ดิ ดูหน้าโกโกวา
คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมไป